สวัสดีค่ะพลายมอสควานหญิงนะคะ แม่ควานก็พามาดูนะคะ ตัวอย่าง นี่ก็เก้าคูณเก้าค่ะเสาสี่ต้นค่ะ ก็แน่นหนาอยู่ค่ะนี่ค่ะ ก็ช่างอิมค่ะเป็นคนทำแม่ควานก็ แต่ช่างอิมบอกว่าให้มาดูก่อนค่ะ ว่าพอจะได้สำหรับให้พลายมอสเราไหมคะ ถ่ายชัดไม่ชัดเนาะ กว้างอยู่ค่ะเก้าคูณเก้าเลย เพราะว่าพลายมอสเราเป็นช้างงาค่ะช้างพลาย ก็กว้างๆไว้ดีค่ะ หนาค่ะเหล็กหนามากค่ะ นู่นเลยควานอิ่มของเรา ก็ใช้งบเยอะค่ะดูดูแล้วแม่ควานว่านะคะ คะแนนของเราก็อย่างน้อยค่ะ นี่ก็คือเก้าคูณเก้าค่ะ แน่นหนามากค่ะ หนุ่มมดของเราก็ ก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันค่ะ เก้าคูณเก้ามดคงดึงไม่ถึงนะคะ ก็ตัวอย่างค่ะที่แม่ควาน พามาชมค่ะ ถ้าเป็นไปได้หนุ่มมดของเราก็อยากได้เก้าคูณเก้าค่ะตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เมตตาพลายมอสควานหญิงค่ะ ก็จะส่งคลิปให้ท่านดูนะคะ ว่าเราพอจะได้หรือเปล่านะคะแบบนี้นะคะ ก็เมตตาควานหญิง พลายมอสควานหญิงด้วยนะคะ เป็นคลิปบ้านเก้าคูณเก้าค่ะเสาสี่ต้นนะคะ ให้กำลังใจพลายมอสควานหญิงด้วยนะคะเมตตาให้น้องได้บ้าน แบบนี้อยู่ด้วยนะคะ นี่ก็ด้านหน้าค่ะตอนนี้แม่ควานพามาดูด้านหน้าค่ะ ก็กว้างใช้ได้ค่ะ น่าจะให้หนูมดอาศัยอยู่ได้ค่ะน่าจะดึงไม่ถึงค่ะ นู่นเลยควานอิ่ม ก็ติดต่อควานอิ่มไว้ค่ะ นอกควานอิ่มนอก
เนี่ยเก้าคูณเก้า
เก้าคูณเก้าค่ะ นะ
เก้าคูณเก้าเมตร
หนาเนาะเนาะหนาเนาะควานอิ่มเนาะ
ฮะ
หนาเนาะ
หนา
ผูกมดได้อยู่เนาะ
ฮะ
ผูกมดได้อยู่เนาะ
โอ้สบาย
สบายมากควานอิ่มว่าสบาย
ได้เกือบสองตัว <laughs> สบาย
เพราะถ้าตกมันก็จะผูกไว้ได้เนาะควานอิ่ม
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีการเล่นเสาได้เลยครับ
ได้ จ้ะจ้ะควานอิ่มว่างั้น
กว้างมากแล้ว
ว่างมากแล้วว่า
อืม
ก็พอได้อยู่ค่ะ นู่นเลย ความหนาของเหล็กหนาอยู่เนาะพออิ่มเนาะ
หนานี่หนึ่งจุดห้าเล็กใช้หนึ่งจุดห้า
อันนี้ขอบนี่เราถักให้มันหนาขึ้นเนาะ
ถักให้มันแข็ง
ถักให้มันแข็งว่างั้น
พอมันกว้างมันกว้างแล้วเราต้องถักมันเปลืองเลยต้องถักมัน
จ้ะ อ๋อ ช่างว่าอย่างนั้นเลยค่ะเป็นช่างอิ่มค่ะติดต่อไว้แล้ว
<laughs> ติดต่อ
<laughs> ติดต่อไว้แล้วช่างอิ่ม
โอ้
หนีควานหญิงไม่ไม่ไม่พ้นค่ะ
นี่ว่าจะไม่มาทำเขาโอ้เขาอันนี้เขาตามบ่ตามบ่อยไม่มีใครดูแลช้างด้วย
โอ้ไม่ทำไม่ได้เด้อควานอิ่มเด้อต้องทำให้ควานหญิงเด้อ
ก็เลย
ช่วยช่วยกันเนาะควานอิ่ม
ก็เลยมาช่วยเขาช่วย
จ้ะ ก็ช่วยควานหญิงเหมือนกันแหละควานอิ่มเนาะ
มันไม่ ครับ
อืม กว้างค่ะกว้างมากๆเลยค่ะ
กว้างเก้าคูณเก้ากว้าง
จ้ะ
ไม่มีนอกนั้นมีแปดกับเก้ากับแปดต่อแปด
ถ้าเป็ดก็น่าจะเป็นพังเนาะ
ครับ
อันนี้พลายก็ใช้เก้าคูณเก้าไปเลย
ตัวไหนที่ว่าอย่างพลายมอสพอดีแหละเก้าคูณเก้าพลายมอส
ถักความแข็งแรง จ้ะเพราะว่าน้องสูงเนาะ
ดื้อหน่อยอยากดื้อหน่อยอยากเป็นเด็กดื้อ
เนาะสูงด้วย
อืมอยากเป็นเด็กดื้อก็จะเก้าคูณเก้า
ดื้อด้วย ก็ถ่ายคลิปให้ดูค่ะ ก็แวะเมตตาด้วยนะคะติดตามแม่พลายมอสควานหญิงของเราด้วยนะคะ